อุ้ยสวยดีอย่างเงี้ย สุดจัดอุ้ยเฮ้ยบ้าไปแล้ว
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะที่พบเกมขุมทรัพย์แห่ง แอทแทก หรือสาวทำนั่นเอง เกมนี้เป็นเกมของค่าย pg นะเพื่อนๆไป วันนี้พกทุนมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท กดเบาๆเปิดเทอร์โบ เปิดเบาๆด้วย bet สิบละกัน เฮ้ย เปิดมาอย่างนี้ก็สวยครับ สวยดิ หุยหน้าฟ้ามาเหอะ เอ้ย เฮ้ย โคตรสุด สุดจัด ต่อได้อีก โอ้โห ของแท้ว่ะ ของแท้ เอ้ย เข้าเลย เฮ้ย สุดว่ะ ต่อครับ ขอบคุณเยอะๆครับ เขียวมาครับ สวย สุดจัด โอ้โห สุดยอด ไปต่อ สวยดีอย่างเงี้ย สวย โอ้โห โอ้โห สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก ไปกันต่อเลยเพื่อน ฟรีในฟรีไหม ฟรีในฟรีมาไหม กดเลยไม่อยากลุ้น อุ้ยดอกนี้สวยอุ้ยสวยครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับ โอ้โห ฟรีมาไหมฟรีมาไหม เออ หน้าม่วงเปล่า โอ้โห ไปกันต่อ ขี้เกียจลุ้นครับเพื่อนๆ อีกอะ มาจริงก็ดีอะพี่ สวยดิ โห โอเค สุดยอด เพิ่มเบ็ดแล้วจังหวะเนี่ยแม่งแตกดีจัด เฮ้ย เข้าไหม กดดีครับเอ้ย เข้าว่ะ คิดว่าจะไม่เข้า เฮ้ย สุดยอด โอ้โห โอ้โห สวย โอ้โห ไม่ต่อให้ด้วย อุตส่าห์ชม สวยครับ อุ้ย สวยดีอย่างเงี้ย สุดจัด อุ้ย เฮ้ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยโคตรสุด เอาเรื่องจัด ไปกันต่อ โอ้โห เงียบเลย เงียบกริบเลย เกลือเลย เออ โอ้โห ดอกสุดท้ายขอเถอะเพื่อน ฟรีในฟรีไหม มาไหม จบเจ้า โอเค เฮ้ย สวย สวยดิ โอ้โห เฮ้ย โคตรสุด หวานเจี๊ยบ โอเค วันนี้พอแค่นี้ดีกว่า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า